วันนี้เรามาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งที่จะก้าวเท้าเข้ามาสู่แอนฟิลด์ในฐานะกุนซือคนใหม่ กับความสงสัยว่า ลิเวอร์พูลทำไมถึงยอมทุ่มเงินคว้าตัวกุนซือชาวดัตช์รายนี้ และในฐานะกุนซือ เขาต้องทำงานภายใต้ความกดดันหลังเจอร์เก้น คล็อปป์สร้างมาตรฐานเอาไว้ดีมาก หลายคนอาจจะมองว่ามันก็แค่ความรู้สึกที่อินกับการเป็นแฟนบอลของหงส์แดงเท่านั้น แต่ You Never Walk Alone จะทำให้คุณไม่ได้อยู่เดียวดายอีกต่อไป สวัสดีพลพรรคหงส์แดงและสาวกเจอร์เก้น คล็อปป์ทุกท่านนะครับ เข้ามาสู่บทความพิเศษพิเศษในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ และให้ทุกท่านไม่พลาดข่าวของหงส์แดงทุกวันนะครับ หลังจากเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ประกาศอำลาทีมอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทางสโมสรก็ได้เล็งหากุนซือรายใหม่ที่จะเข้ามารับช่วงต่อ ซึ่งนั่นก็คืออาร์เน่ สล็อต กุนซือชาวดัตช์ที่เพิ่งพาอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ลีกในประเทศเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเฟเยนูร์ดจำนวน เก้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท บวกกับเงื่อนไขต่างๆอีก สอง ล้านยูโร เพิ่มไปอีก เจ็ดสิบแปด ล้านบาท แต่การมาของกุนซือชาวดัตช์รายนี้คงจะเป็นความหวังครั้งใหม่ของแฟนบอลไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาเจอร์เก้น คล็อปป์เคยพาทีมประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย พร้อมเป็นผู้จัดการทีมคนเดียวในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่คว้าถ้วยเมเจอร์แตกต่างกันถึง หก ถ้วย ทั้งพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพ ลีกคัพ สอง ครั้ง ฟีฟ่าคัพ เวิลด์คัพ และยูฟ่าซุปเปอร์คัพ เขาได้สร้างมาตรฐานไว้สูงจริงๆ มาย้อนกลับไปกับอาร์เน่ สล็อตกันบ้าง สมัยเขาเป็นนักเตะผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชกโชนในประเทศบ้านเกิด ซึ่งลงเล่นไปกว่า ห้าร้อย นัด นับตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพกับ เอฟ ซี สวอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จากนั้นกุนซือชาวดัตช์ก็ไปเล่นให้ทั้ง เอ็น เอ ซี เบด้า สปาร์ตา รอตเตอร์ดัม และกลับมาเล่นให้สวอนอีกรอบ เป็นสโมสรสุดท้ายที่เขาก่อนจะแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบสาม จุดเริ่มต้นของอาร์เน่ สล็อตก่อนที่จะมาเป็นกุนซือ หลังจากที่เลิกเล่นฟุตบอลอาชีพไปแล้วนั้น อาร์เน่ สล็อตก็ผันเข้ามาเป็นกุนซือ โดยเริ่มจากการคุมทีมเยาวชนของสวอ ก่อนที่จะไปเป็นผู้ช่วยโค้ชที่คัมบุ ซึ่งตัวเขาเองก็เริ่มต้นเป็นกุนซือให้อักซ์มาเป็นสโมสรแรกในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะมาคุมเฟเยนูร์ดตั้งแต่ต้นฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง อาร์เน่ สล็อต พาเฟเยนูร์ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยฤดูกาลแรกจบอันดับ สาม ในลีก ก่อนพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และรวมได้ถึงรองแชมป์ยูโรปาลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ด้วย นอกจากนั้นเขายังได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกดัตช์สองสมัย ขณะที่ฤดูกาลที่ผ่านมา เขาพาเฟเยนูร์ดจบซีซั่นด้วยการเป็นรองแชมป์ลีก พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ เค เอ็น วี บี คัพปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้ ส่วนสไตล์การทำทีมของอาร์เน่ สล็อต เขา เป็นคนที่มีบุคลิกภาพ เป็นกันเองตลกฮา ขณะที่สไตล์การทำทีมของเขาถูกยกไปเปรียบเทียบกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง เขาเล่นในระบบ back four ใช้แท็กติก ทั้ง สี่ สอง สาม หนึ่ง และ สี่ สาม สาม ตามสถานการณ์โดยการเล่นของเฟเยนูร์ดคือเน้นเกมบุกอย่างรวดเร็ว ในการจู่โจมคู่แข่งตามสไตล์ฟุตบอลสมัยใหม่ ที่นักเตะสามารถสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้ นอกจากนี้ ยังเป็นคนที่มักจะผลักดันและให้โอกาสกับดาวรุ่งในทีมอยู่ด้วย อาร์เน่ สล็อตนะครับ ทำให้เฟเยนูร์ดเป็นทีมที่ แย่งบอลจากพื้นที่สุดท้าย ของคู่แข่งได้มากที่สุดนับตั้งแต่เข้ามาคุมบังเหียนในฤดูกาลล่าสุดของเฟเยนูร์ดเสียประตูในลีกไป ยี่สิบหก ลูก ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดเป็นอันดับสองของลีก รองจาก พี เอส วี ไปประมาณ ห้า ลูกเท่านั้น เช่นเดียวกับผลงานที่คลีนชีทที่ทำได้ สิบเจ็ด นัด แพ้ พี เอส วี ไปแค่หนึ่งเกมเท่านั้น ยังมีอะไรอีกมากมายที่จะ ให้แฟนของหงแดง ค้นหากับบุคคลคนนี้ ที่ชื่ออาร์เน่ สล็อต เราก็ต้องให้ เวลากับเขา นิดหนึ่ง ผมว่าการให้เวลาการคุมทีมของกุนซือหลายๆทีมหลายๆที่ ค่อนข้างที่จะดี แต่ผมบอกได้เลยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นแฟนบอลที่ดี เหมือนที่เจอร์เก้น คล็อปป์ ได้บอกไว้ และทั้งหมดที่กล่าวมานั้นในสกู๊ปนี้ เนี่ยแหละครับ อาร์เน่ สล็อต ผู้ที่จะมาสานต่อความกระหายชัยชนะของหงส์แดง